ไปแล้วครับจานชูไปแล้ว โอ้ จวดบึมจวดบึมแต่เช้าแท้เอา เราก็สตาร์ทเครื่องเลยครับทีนี้ นะทำมาปุ๊บสตาร์ทนิ่มเลยครับอินดี้ แล้วปั่นลมครับ ผมต้องปั่นลม โอ้หมอกเต็มกระจกเลย หมอกเต็มกระจกเลยครับเดี๋ยวต้องเช็ดกระจกก่อน อุ๊ย <laughs> ถ่ายสลิงเลย ถ่ายลิงเลย ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตามไปติดๆนะครับ ฝั่งนู้นก็ ก่อไฟผิง โอ้บรรยากาศหนาวๆครับ นี่ก็ นอนฝั่งนี้สอง นนไปนอนนู่นนะครับนู่น นู่นนนมันนอนอยู่กับเขานู่นน่ะ นู่นน่ะ ขุนเงิน ไปนอนอยู่นู่นเลย เข้าร่วมกลุ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวไก่ไปแล้วครับ โอ้ ซานี่เสียโดมก็ขยับแล้วครับผม ไปลุยครับพี่น้อง โอ้ยกระจกหน้าผมบอนี่ ไปพี่น้องลุย ตอนนี้หมอกครับหมอกหมอกหมอก หมอกเต็มหน้ารถเลย หลายๆทีมก็ สู้ครับ สู้ให้สุดใจไปเลยพี่น้อง ไปแล้วอันนี้ไม่ใช่กล้องมัวนะครับแต่เป็นน้ำหมอก น้ำหมอกครับน้ำหมอกเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกระจกก่อน เอา เช็ดกระจกแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆมันช่างหนาวเย็นเหลือเกิน คนไหนทำคนนั้นได้ จานชูประจำตำแหน่งไปแล้ว ตามมาด้วยทีม จาก แดนเหนือครับทีมจากแดนเหนือ นั่นก็คือ ทีมงานน้องๆ จากพะเยาครับ เดี๋ยวไปรีวิวหน่อย บึ้มบั่มบึ้มบั่มไหลลงไปเลยเฮ้ยเฮ้ย เอา เดี๋ยวรีวิวหน่อยสิ เอาน้องๆจากทีมพะเยาครับผม
ได้อะไรกินข้าวเช้าพี่วันนี้
ส่วนมากไม่ค่อยได้กินข้าวเช้า โน่นโน่นโน่นฝั่งนู้นอันหนึ่งอันหนึ่ง <laughs> เอาสู้ๆครับน้องๆจากทีมพะเยาครับผม โอ้มาไกลฉันมาไกลเหลือเกิน เมื่อวานได้กี่เที่ยวเมื่อวาน27โอ้ถือว่าโอเคเนาะอยู่ได้เนาะ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า25เที่ยวก็อยู่ได้แล้ว น้ำมันเท่าไหร่700โอ้ ทำไมประหยัดแท้ เอา สู้ๆครับน้องๆจากพะเยาครับผม โอ้ทำงานกันแต่เช้ามาก คันนี้เครื่อง130นะครับ อันนั้นจะเป็น210 FRR รถห้าง ไปไปไปวันนี้เอาสัก30กว่าเที่ยวเลย <laughs> มิตรภาพที่ดีต่อกันครับ ทำงานร่วมกันครับผม เอา30เลยนะวันนี้นะ <laughs> เอามาแล้วครับเสียไก่ จับไก่มาแล้วไปเดี๋ยวเราไป ใส่ดินกัน บางทีก็โอกาสที่ผมจะได้ลงมาถ่ายอย่างเงี้ยมันก็ยากนะครับเพราะว่า เราก็ต้องทำเที่ยวเหมือนกับคนอื่นเนาะ มันก็เลยแบบ หาโอกาสที่จะลงมาถ่ายน้องๆอย่างเงี้ยยากมาก เพราะเขาก็ โอ้ ต่างคนต่างสปีดตัวครับ ต่างคนต่างรีบ โอ้กระโดดมาเป็นกบเลยผมอะเชื่อ มาขาวมาขาว ไม่ใช่ขุนเงินขุนเงินพูดผิด เมื่อคืนไปนอนกับ ฝั่งเสียโดม นะครับ การทำงานเจ้าจอยครับ ไปหลังไปเลย วันนี้ก็ น้องๆจาก ปราจีนจากระยอง โอ้ รถบ้านรถบ้านเช็ดดี รถบ้าน <laughs> โอ้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มาดูรถวัยรุ่นสวัสดีครับผมดูรถวัยรุ่นดิ ของเยอะไหมโอ้ น้อยกว่าของพี่เยอะเลยของพี่เต็มเลยไม่รู้อะไรเป็นไรเนี่ย
เต็มเลย เมื่อวานได้กี่เที่ยวพี่
โอ้ย ได้เท่าไหร่นะ
เมื่อวานได้7 เที่ยวเอง
เหรอ ออกมาวิ่ง
มาวิ่งเมื่อตอน3 โมงกว่า
เหรอของพี่ได้21พี่มาวิ่งตอนเที่ยงเอารถไปทำใดเหมือนกัน โอ้ หมดไปเมื่อวานหมดไป รวม อันนู่นนี่แล้วก็ 2,000 อ่ะเมื่อวาน ก็เลยมาวิ่งเอาแค่แต่ไม่ได้เติมน้ำมันเมื่อวานมาวิ่งเอาแค่ค่าซ่อมรถคืน
วันผมลงไป3,000
<laughs>
เราหาเอาค่ารถคืนพี่
หาค่ารถคืนเหมือนกันเนี่ย
ใช่ครับต้องวิ่งเช้าหน่อย
เอาสู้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 
ครับผม
โอ้ถังน้ำมันคอมันเล็กไปเนาะ
ใช่7 ลิตร
ฮะ
7 ลิตร
70คอมันเล็กอ่ะ
ใช่
ต้องทำเป็นคอใหญ่ ไม่งั้นมันเต็มแกลลอนกับเหมือนเขาไม่ได้
ใช่ <laughs> แต่เล็กๆนี่วิ่งได้ ทุกวันด้วยอ่ะ
ประหยัดอยู่แล้ว
ใช่พี่วิ่งได้ทั้งวันเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
70 ลิตรนี่ได้ทั้งวันเลย
ใช่ครับ
มาอีกคันแล้วครับ แต่ละคันหล่อๆทั้งนั้นเลยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวจะไปใส่ดินแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ลงมาพูดคุยทักทายกับทีมงานน้องๆนะครับผม ใส่ดินแล้วใส่ดินแล้วว้ารุยรุยรุย สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝาก เป็นกำลังใจให้กับ ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งเราด้วยนะครับ ช่อง YouTube เล็กๆ ช่องหนึ่ง นะ บ๊ายบายครับ